Hilux Champ นะครับ Hilux Champ short wheelbase ช่วงสั้นแต่สั้นได้อีกนะครับ คันนี้ เป็นตัว ท็อปเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีกระบะมาเรียกว่ากระสือนะฮะแล้วก็มาทำกระบะท้าย เป็นแบบ flatbed ออสเตรเลียสไตล์นะฮะคันนี้ นะครับ ยกสูง หก นิ้วนะครับหก หก นิ้วยาง สามสิบสาม แต่ตัวนี้เป็นยาง สามสิบสาม ขอบ สิบเจ็ด นะฮะ กระทะล้อเป็นของ Cosmis นะครับ ขอบ สิบเจ็ด กว้าง เก้า นะครับ หก รู ยางเป็นของ Maxxis นะครับ ตัว เอ ที ตัวนี้ก็เป็นตัวที่นิยมมากนะครับ ลายค่อนข้างดุดัน สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะฮะ สเปคนี้ก็เรียกว่าใหญ่สุดแล้วนะครับ ที่เราทำกันมา ถือว่าใหญ่ที่สุดที่ Hilux Champ จะรับได้นะครับ กับช่วงล่างของมัน นะก็เป็นสเปค สามสิบสาม นิ้วนั่นแหละนะฮะคันนี้เป็นตัว สีเทาดำนะครับ ค่อนข้าง ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้เรามากันที่คลองมะเดื่อ สามคันนะครับ ไซส์เดียวกันหมด สามสิบสาม นิ้ว ข้างหลังก็จะเห็นจอดอีกสองคันนะครับ ไซส์เดียวกันหมดเลย แต่ว่ารายละเอียดแตกต่างกันเล็กน้อย สำหรับคันนี้นะครับ เป็นของคุณ ออยนะฮะคุณออย เดี๋ยวเชิญเจ้าของรถคุณออยหน่อยครับ นี่ครับคุณออยนะครับ หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อมาจากคุณออยจากที่ไหนนะ
เอ่อบ้านอยู่ระนองครับ
อยู่ระนองนะฮะอยู่ระนองก็เอาคันแชมป์ตัวนี้มาทำที่สำนักซาฟารีสี่คูณสี่นะครับ แล้วก็ คิดยังไงครับคุณออยถึงถึงได้จับรถรุ่นนี้มาแต่งในสไตล์นี้
เอ่อจริงๆแล้วความต้องการมันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับอยากได้รถอเนกประสงค์หนึ่งคันเป็นแบบ กระบะพื้นเรียบ
ครับ
เอ่อที่รู้จักเมื่อก่อนก็รู้จักแค่ Suzuki Carry
ครับแครี่ใช่ครับ
ฮะแต่ก็ ใช่แต่ก็อยากอยากจะยกสูงเพื่อที่ว่าบางครั้งเราอาจจะเข้าสวนหรือว่าทางที่มันวิบากหน่อยนึง
ครับ
ก็เลยลอง search ดูว่าเอ่อรถกระบะยกสูงพื้นเรียบ บังเอิญมันมีรถคันหนึ่งมันเด้งขึ้นมา
ครับ
ยกสูงหกนิ้วแล้วก็เป็นกระบะพื้นเรียบของ Toyota
ครับ
ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้จักเลยมันคือรถอะไร ก็เลยกดเข้าไปดูปุ๊บเอ้ยมันคือ Toyota Hilux Champ
ครับ
ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันถูกใจมันดูดุดันมันดูสวยกว่า Suzuki Carry
ครับ
หลังจากนั้นก็ศึกษาเรื่อยมาแล้วก็ไปเจอเพจเพจหนึ่งก็คือของ Safari ซึ่ง เขาแต่งกระบะ Toyota Hilux Champ มากหลายคัน เยอะก็เลยเข้าไปปรึกษาเฮียนิรันดร์ว่าผมต้องการแบบนี้แบบนี้อยากจะได้รถกระบะอเนกประสงค์ยกสูง สัก ห้านิ้วหกนิ้ว จะต้องทำยังไงแล้วเฮียก็เลยแนะนำหลังจากนั้นก็ตัดสินใจซื้อเลย
จุดประสงค์ในการตกแต่งรถแชมป์คันนี้นอกจากจะทำเพื่อความสวยงามตามใจที่เราชอบแล้วเนี่ย เรื่องของการใช้งานเนี่ยมีได้ใช้งานอะไรหนักๆสำหรับแชมป์คันนี้บ้างหรือเปล่าครับ
ส่วนใหญ่ก็ น่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวมากกว่าครับตอนนี้ยังยังไม่ได้บรรทุกหนักเรื่องการใช้งานอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ทุกหนักส่วนใหญ่จะเป็นท่องเที่ยวตกปลา ท่องเที่ยวไปจุดกลางเต็นท์อะไรพวกนี้ทางก็จะเป็นทางแบบทางลูกรังทางวิบากนิดหน่อยไม่ได้ขนาดเป็นแบบทางออฟโรดอะไรพวกนี้เพราะรถมันแค่ขับเคลื่อนสองล้อแต่ว่าพวกทางลูกรังทางวิบากเนี่ยมันก็เอาอยู่ครับช่วงล่างค่อนข้างที่จะโอเคแตกต่างจากรถเดิมๆที่เป็นรถบรรทุกนะฮะค่อนข้างที่จะหยาบกระด้าง แต่ตัวนี้หลังจากที่เซ็ตช่วงล่างแล้วมันโอเคขึ้นทั้งการขับขี่ในทางเรียบแล้วก็ทางวิบากนิดหน่อย ที่เหมาะสมสำหรับรถขับเคลื่อนสองล้อก็ถือว่าโอเคครับใช้งานได้ได้ดีกว่ารถเดิมๆสภาพเดิมๆเยอะ ครับ
แล้วทำไมถึงเลือก Hilux Champ เพราะว่า Hilux Champ มันเป็นรถขับสองทำไมไม่ไปเลือกเป็นกระบะขับสี่เช่น รีโวตอนเดียวก็ตอนเดียวเหมือนกันนะแล้วมีขับสี่ด้วยราคาต่างกันน่าจะประมาณไม่เกินแสนหรือประมาณแสนหนึ่งเป็นขับสี่เลยทำไมไม่เลือกรีโวครับ
อันดับหนึ่งก็ก็เรื่องราคาอย่างที่บอกครับมันถึงมันจะแตกต่างกันหลักแสนแต่มันก็ก็ก็ต่างอยู่ดีแล้วก็เรื่องที่สองที่สำคัญแล้วก็เป็นปัจจัยหลักสำหรับการตัดสินใจก็คือเรื่องหน้าตา พอมันแต่งพอมันได้ยกสูงแล้วมันแบบดุดันมาก รูปทรงมันโดนใจฮะหน้าตาคล้ายๆกับ Land Cruiser ดูแล้วมันโอเคครับคิดว่ายังไงก็ต้องเป็นคันนี้
คันนี้ทางคุณออยเนี่ยแต่งไปได้ กี่เดือนแล้วครับสำหรับคันนี้
ประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ครับประมาณพฤศจิกาธันวา
ประมาณ สี่ห้า เดือนเนาะ สี่ห้า เดือนแล้วก็ได้มีโอกาสใช้แล้วก็การใช้งานนอกจากใช้ทั่วไปในเมืองแล้วมีโอกาสใช้ทางไกลบ้างหรือเปล่าสำหรับคันนี้
มีครับมีมีไปทั้งใต้แล้วก็ไปอีสานนะครับ ก็ ทำความเร็วประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ก็โอเคครับรถไม่ได้มีโครงไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรครับ โยกเยกหรือว่าย้วยหรือว่าอะไรฮะแต่ว่าก็จะมีเรื่องเสียงเรื่องลมที่มันตีเวลาเราขับตั้งแต่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเนี่ยเสียงลมก็อาจจะดังนิดหน่อย
เรื่องเสียงก็อาจจะมีปัญหาตั้งแต่รถเดิมๆแล้วล่ะรุ่นนี้เนาะรถเดิมๆก็เริ่มมีแล้วอันนี้ล้อใหญ่ด้วย
ครับ
นะครับแล้วทำไมขับแค่เก้าสิบล้อเองขับช้าไหมหรือว่าความเร็วมันเยอะอยู่เหมือนกัน
เอ่อต่างจังหวัดผมว่า เก้าสิบ ร้อยโอเคแล้วถ้ามากกว่านั้นน่าจะโดนทุกกล้องทุกด่าน
อ๋อเพราะว่ายางมันใหญ่นะฮะ
ยางยางมันใหญ่ด้วยครับ
แล้วคิดยังไงครับที่หลายคนบอกว่าแชมป์ยกสูงขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มันจะขับดีเลอไม่กล้าใช้งานนะใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ถ้าเป็น ยกสูงจากที่อื่นผมไม่แน่ใจฮะแต่ถ้าทำที่ ซาฟารีผมก็ว่ามันก็โอเคฮะ เวลาเข้าโค้งเวลาขับ ความเร็วเกินหนึ่งร้อยมันก็ยังโอเคครับรถมันเอาอยู่
ก็สุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากบอกเพื่อนๆที่ชอบสาย ยกสูง สายแต่งสายลุยอะไรลักษณะนี้ มีอะไรจะฝากบอกไหมครับ จากผู้ใช้งานจริงคุณออย
สำหรับคนที่ชอบหน้าตาของ Hilux Champ ผมว่าส่วนใหญ่จะชอบ แต่ว่าไม่กล้าเอารถไปยกสูงหรือว่าไป ไปตกแต่งช่วงล่างเพิ่มเติมเพราะกลัวเรื่องเรื่องสมรรถนะที่มันอาจจะลดลง ออขอแนะนำเลยว่าจากการที่ใช้มาประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับมันมันดีกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไปเรื่องเรื่องความแข็งกระด้างเรื่องการยึดเกาะไม่ต้องกังวลครับ Hilux Champ เอาอยู่แล้วก็ทีมงานที่ ปรับแต่งแล้วก็ set up ช่วงล่างค่อนข้างที่จะโอเคครับไว้ใจได้
ขอขอบคุณคุณออยมากๆนะครับ ที่มาให้ข้อมูลในวันนี้ก็เพื่อนๆสนใจยังไงก็สอบถามกันมาได้นะครับ คุณออยก็อยู่ในกลุ่มของ Toyota Hilux Champ Club Thailand มีวงเล็บนะครับ ก็พูดจาพูดคุยกันได้ แต่คุณออยก็อาจจะเป็นคนที่พูดน้อยเนาะฮะพูดน้อยต่อยหนัก <laughs> คนจริงนะฮะคนจริงไม่พูดเยอะนะครับ ก็เรียกว่าคนนี้ก็ถือว่า happy ไปอีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับตัว Hilux Champ ตกแต่งสไตล์สายลุยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูคันต่อไปว่าจะเป็นคันไหนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณออยสำหรับการให้ประสบการณ์ในการใช้งานรถแชมป์ยกสูงวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ คุณแอ้นะครับ สมุทรสาครนะครับ เจ้าของรถ Toyota Hilux Champ นะฮะคันนี้จริงๆแล้วเนี่ยแต่งคล้ายๆคันก่อนก็คือของคุณออยนะครับ เป็นแต่งเป็นลักษณะเป็นกระบะ flatbed ออสเตรเลียนะครับ ทรงนี้เนี่ยได้รับความนิยมในกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะฮะก็ดูแล้วมันเท่ดีเหมือน Land Cruiser นะฮะ อันนี้ของคุณแอ้จากจังหวัดสมุทรสาครวันนี้สวัสดีคุณแอ้อีกครั้งหนึ่งครับ นะครับใครเห็นรถก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะเป็นรถของท่านสุภาพสตรีนะครับ แต่ว่าความสวยงามเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีก็ชอบกันได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอ้นะคะ มาจากจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ที่มาของรถคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ตื่นมาวันหนึ่งเข้าเพจซาฟารีสี่คูณสี่ตามนี้เลยค่ะ ก็เห็นรถเฮียชอบตัดสินใจซื้อตามเลยค่ะ แล้วก็มาทำเลย ค่ะ ออกจากศูนย์มาทำเลย
มันจะค่อนข้างเป็นออกแนวสายลุยนะครับ ก็แสดงว่าคุณแอ้ก็มีความชื่นชอบในลักษณะของรถที่มีบุคลิกแบบนี้นะฮะพอดูจาก ลักษณะบุคลิกคุณแอ้ก็น่าจะชอบรถเก๋ง นะครับ แนวรถเตี้ยรถซิ่งอะไรแนวอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ชอบรถสูงค่ะ
อ๋อชอบรถสูงนะครับ ก็โอเค ความชอบของคนเราก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านนี้ก็ชอบในลักษณะของรถแนวลักษณะลุยๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ ชอบรถลุย
ลักษณะลุยๆ ก็ เห็นแล้วชอบใช่ไหมฮะลักษณะทรงแบบนี้
ใช่ค่ะ
ชอบแล้วก็ก็เลยเอามาแต่งเลย
ใช่
รถคันนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าจะเอามาแต่งเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยจริงๆเราก็มีการนำเสนอไปในสื่อนะครับว่าอาจจะต้องใช้เป็นลักษณะเป็นรถรุ่น ซี แอนด์ ซี หรือว่าแคปชัสซีหรือบ้านเราเรียกหัวกระสือใช่ไหมฮะแต่คันนี้ที่มาที่ซาฟารีเนี่ยตอนแรกมาเลยเนี่ยจะเป็นตัว
ค่ะ
short wheelbase ตัวท็อปเลยมีกระบะมาด้วย แต่ก็ต้องถอดกระบะออกไปแล้วก็มาทำเป็นกระบะ flatbed แบบนี้นะครับ ทำไมถึงไม่เอาเป็น ซี เอ็น ซี เป็นกระสือครับ
รอนานค่ะ
รอนานเกินไปรอไม่ไหวนะวัยรุ่นรอไม่ไหวแล้ว
รอไม่ไหว
ก็โอเคนะครับ ก็
ค่ะ
มันไม่มีความแตกต่างกันมากแค่ตัวกระบะที่มีเพิ่มเข้ามานะครับสำหรับท่านที่สนใจใช้เป็นตัวกระสือ ซี เอ็น ซี เนี่ยก็จะได้เรื่องของความ ประหยัดไปแต่ว่าลูกกระบะจริงๆก็มีมีมูลมูลค่านะครับ มีราคาค่างวดเราก็ไม่ใช้เราก็ขายต่อได้แล้วคนหาก็มีนะครับสำหรับคนที่ไม่สามารถที่จะรอได้นะครับ เดี๋ยวมาดูคันของคุณแอ้ดีกว่าคันนี้คุณแอ้แต่งอะไรไปบ้างครับ นำเพื่อนๆหน่อยครับ
ตามเฮียเลยค่ะ มีกันชนอามาโด
กันชนนะครับ
ค่ะ เซ็ตช่วงล่างค่ะ แล้วก็ ยาง แม็กซิสเหมือนกันค่ะ แม็กจะเป็นคอสมิทนะคะ ขอบสิบเจ็ด ยางสามสิบสามค่ะ กระจกมองข้างค่ะ เคลียร์วิวค่ะ
ออสเตรเลียแท้นะครับ
ค่ะ แล้วก็มีมีถังค่ะ อันนี้ถังไว้
ใส่น้ำแข็งมาฮะ
เท่ๆค่ะ <laughs> ก็มีใส่บ้างค่ะ
นะครับใส่น้ำแข็งนะอันนี้ก็
มีใส่บ้าง
อ๋ออันนี้ นะฮะอันนี้ถังอเนกประสงค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีหัวบอลไว้ลากเรือ
ครับ จริงๆรถคันนี้รายละเอียดปลีกย่อยต้องต้องบอกตรงๆว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็อาจจะคุณแอ้ก็อาจจะไม่ได้บรรยายละเอียดมาก เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของช่วงล่างนะครับสำหรับรถคันนี้มีอะไรบ้างครับคุณแอ้ครับ
ช่วงล่างก็ มีโช้คนะคะ คาแมนค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วด้วยนะครับ
ตัวท็อปค่ะ
เป็น monotube
สิบสอง ระดับ monotube ค่ะ
ครับ
ก็มี
monotube subtank
แผ่น กัน
กันกันกันแคร้งนะฮะกันกระแทก
ค่ะ กันกระแทกกันแท้ง
ครับ
มีปีกนก
แล้ว
ค่ะ
เรามีอัปเกรดระบบเบรกด้วย
ใช่ แล้วก็มีเปลี่ยนเบรกเป็นของเบรกโปรนะคะ
ตัวนี้เป็นเบรกโปรขนาดใหญ่นะฮะ
ค่ะ เดิมๆอยู่ไม่ได้ค่ะ
เดิมๆนี่มันค่อนข้างที่จะลื่นนิดหน่อย
ใช่เดิม
นี่ขนาดใหญ่ขนาดนี้ยังเรียกว่าพอดีตัวเลยนะครับ
ๆเดิมๆอยู่ยากค่ะ
เดิมๆอยู่ยากแล้วก็อย่างอื่นมี บันไดข้างใช่ไหมฮะ
มี ไฟ
บันไดด้วย
ตกแต่งนิดหน่อย บันไดค่ะ อามาโดเหมือนกัน
บันไดนี้อามันโดนะครับ ตัวท็อปแล้วนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ตัวท็อปแล้วครับ แล้วก็มีกันโคลนใช่ไหมฮะ
ใช่ของเออาร์
อะไรยัง
บี ค่ะ
กันโคลนนี้ก็เป็นของ เอ อาร์ บี แท้ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าตอนนี้มันมีของเลียนแบบเนี่ยก็เรียกว่าเยอะนะแต่ของแท้ก็จะอุ่นใจมั่นใจกว่า
ค่ะ
ความทนทานจะมีมากกว่า ด้านท้ายก็จะมีไฟด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟช่วยถอย
ที เจ เอ็ม
ของ ที เจ เอ็ม แท้นะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าการใช้งานเนี่ย
ค่ะ
คนละเรื่องนะ
ค่ะ คนละเรื่องเลยค่ะ
เวลาถอยกลางคืน
สว่างค่ะ
อืม สว่างมากก็ช่วยได้เยอะ
ก็
เพราะว่าไฟของตัวรถ
ช่วยได้เยอะเลยกับฟิล์มมืด
<laughs> ใช้ตอนกลางคืนเยอะนะครับสำหรับรถคันนี้ แล้วก็มีถ้อยเสียนะครับ ใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ ท่อไอเสียนิโตะค่ะ
อันนี้คือนิโตะสแตนเลสนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างมันก็จะเจอเรื่องของความชื้นเยอะนะครับ
ค่ะ
ยิ่งของคุณแอ้นี่อยู่สมุทรสมุทรสาคร
สมสมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครนี่ก็จะใกล้ทะเลละนะครับ อะไรที่มันเป็นสแตนเลสหรืออลูมิเนียมกันสนิมได้ก็จะดีกว่านะครับ
ค่ะ
นี่คือของนิโตะนะครับสแตนเลสแท้เช่นกันนะครับ เปิดฝากระโปรง
อันนี้ฝากระโปรงก็มีตัวโช้ค
โอ้รถสูงนะฮะรถสูงถ้าไม่มีโช้คค้ำฝากระโปรงตัวนี้ก็น่าจะจะใช้งานลำบากนิดนึงนะครับ
ใส่ ค่ะ
แต่เพียนะครับนี่อยู่นี่อยู่นี่นะครับเพียนี่เป็นของญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็มีเรื่องของเราต้องทำอินเตอร์ด้วยแหละเพราะว่าอินเตอร์ถ้าไม่ทำสำหรับรถแบบนี้เขาเรียกว่าเรา
ค่ะ ท่ออินเตอร์
body lift นะครับ มันก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของตำแหน่งในการใช้งานต้องมีท่ออินเตอร์อลูมิเนียม
ค่ะ
แล้วก็คันนี้มีคันเร่งไฟฟ้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีคันเร่งไฟฟ้าของ อี ซี ยู ค่ะ ลกนิดนึง
คันเร่งไฟฟ้าสำหรับ
นี่ค่ะ อันนี้แค่คันเร่งไฟฟ้าก็เหลือๆนะคะจริงๆ
ขับสบายนะครับขับใช้งานทั่วไป
ค่ะ
แล้วก็มีเบาะใช่ไหมฮะ
ค่ะเบาะเปลี่ยนใหม่ค่ะ
นี่เบาะเปลี่ยนใหม่เป็นเบาะรีโวหุ้มนะครับ
ค่ะ
ก็นั่งสบายกว่าเดิมของเดิมนี่จะเป็นแบนๆนะฮะ
เพิ่มจอเพิ่มกล้อง สามร้อยหกสิบ
อ๋อ
องศาค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือไปทำเครื่องเสียงมาแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นี่
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นี่มี snorkel นะครับ snorkel ตัวนี้เป็นของแชมป์ตรงรุ่นแต่ว่ารูปทรงเนี่ยก็คือเป็นของ Land Cruiser นะครับ Land Cruiser แท้เพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรถที่มีรูปทรงลักษณะคล้ายๆ Land Cruiser เพราะนั้น snorkel มันก็ควรจะรูปทรงมาเป็นของ Land Cruiser นะครับไม่ได้ว่าเป็นแบบรถกระบะทั่วไปแล้วมาใส่อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมฮะความเรียบร้อยโอเคใช่ไหมฮะความเนียบความแนบตัวตัว body นะฮะมันก็จะต้องสนิทอย่างนี้นะฮะอ่าก็จะดูเรียบร้อยนะครับ
ใช้งานดีไม่มีปัญหา
ครับคันนี้โอเค อ่าคันนี้ทะเบียนทะเบียนเป็นทะเบียน โอ้ทะเบียนล็อกด้วยนะครับ
ทะเบียนเกือบแปด
โอ้ทะเบียนนี่ตีว่าแสนหนึ่งเลยดีกว่า กลมๆนะครับ ง่ายๆใครอยากได้ทะเบียนตัวนี้ สามทอผู้เท่าผอพึ่งหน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 ึ่งนะครับ สี่ สี่ สี่เอ่อสี่หนึ่งนะครับสาม อ่าทอผู้เท่าผอพึ่งสี่สี่โอ้โห แต่งทั้งรถแต่งทั้งทะเบียนนะครับ อันนี้ ก็มีเสาอากาศเป็นเสาหลอกด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใส่ข้างหน้าเพื่อความเท่นะครับ มาแน่นนะแน่นแน่น
แน่นแล้วค่ะ
อ๋อแน่นแล้วโอเค เป็นไงบ้างฮะประสบการณ์ในการใช้รถคันนี้มา
ขับคันนี้มาก็
ลูกชายคน ลูกชายคนเล็ก
นึกว่า นึกว่าคนอื่นเขาชมเรา เพราะว่าเปิดกระจกเยี่ยมให้ อ๋อ ชมรถค่ะ
นึกว่าชมเราสวย
รถ รถหล่อ
<laughs> รถอ๋อโอเค
มีคนทักหลายคนมากค่ะ สำนักซาฟารีเลยค่ะเฮียนิรันดร์จัดให้
ก็ ครับ โอเคขอบคุณครับสำหรับคุณแอ้สมุทรสาครขอบคุณมากๆครับสำหรับรถคันนี้ก็เรียกว่า เต็ม steam คันหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในสิบสี่คันนะครับสำหรับ รถ Hilux Champ ที่ใส่ยางสามสิบสามนิ้วจากสำนักเราเนี่ย คันของคุณแอ้นี่ก็เป็นคันที่สิบสี่นะครับก็เรียกว่าเป็นคันที่ค่อนข้างที่ใหญ่เต็ม max แล้วสำหรับช่วงล่างของมันที่ยังยังใช้งานได้ ทั่วไปอยู่นะครับไม่หนืดไม่หนักไม่อืดจนเกินไป แต่เรื่องของความสึกหรอก็คือตาม step ขึ้นไปนะครับแต่ว่ายังรับได้นะครับใช้ สี่ห้า ปีแล้วบำรุงรักษาดูแลดีๆก็อยู่กันยาวๆนะครับแต่ถ้าเกินจากนี้บางคนถามว่าสามสิบห้าทำได้ไหมได้หมดนะครับเพียงแต่อายุการใช้งานมันก็จะเริ่มละมันจะเริ่มสึกหรอเยอะแล้วก็อืดอาดอุ้ยอ้ายนะครับ ถ้าเป็นลักษณะสามสิบห้าก็ต้องนู่นเลยเป็นอย่างน้อยเป็น Prerunner นะครับหรือว่าเป็นขับสี่ พอรับได้นะครับสามสิบห้าแต่ถ้าเป็นขับสองตัวเตี้ยก็แนะนำว่าแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับรถ step นี้นะครับสามสิบสามนิ้วกำลังดีขับใช้งานกำลังดีนะครับ